ไปดูบรรยากาศของการแข่งขันกระดานโต้คลื่นครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีในภาคตะวันออกนะคะ กับรายการ Rayong Log Jam สองพันยี่สิบห้า สุดคึกคักนักกีฬาและนักท่องเที่ยวเต็มหาดแม่รำพึงเลยทีเดียวนะคะ เช้าวานนี้ที่บริเวณหาดก้นอ่าวชายหาดแม่รำพึงตำบลเพ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง นายวัชรพลสารสอน ผู้อำนวยการททท.สำนักงานระยองเป็นประธานเปิดการแข่งขันกระดานโต้คลื่น รายการ Rayong Log Jam สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด กันยายน โดยการแข่งขันดังกล่าวจัดขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่างเทศบาลตำบลบ้านเพ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดระยอง สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยอง และสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ด ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีผู้เข้าแข่งขันทั้งจากภายในและต่างประเทศจำนวน เจ็ดสิบ คนนะคะ อีกทั้งยังมีกลุ่มประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ให้ความสนใจ ร่วมชมร่วมเชียร์เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้การแข่งขันกระดานโต้คลื่นดังกล่าว จัดขึ้นเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่แห่งปีของภาคตะวันออกเลยนะคะ ฟังดนตรีชิลๆกับดีเจและ live music อิ่มอร่อยกับโซนร้านค้าอาหารและเครื่องดื่มเย็นๆตลอดแนวชายหาด รวมทั้งกิจกรรม surf clinic ที่เปิดสอนฟรีสำหรับทุกคนที่อยากจะลองเรียนรู้ และสัมผัสวัฒนธรรมเซิร์ฟแบบใกล้ชิดสามารถเล่นเซิร์ฟได้ทุกวัน เนื่องจากเป็นช่วงที่คลื่นทะเลนั้นเหมาะกับการเล่นเซิร์ฟค่ะสำหรับการแข่งขันกระดานโต้คลื่น Rayong Log Jam สองพันยี่สิบห้า มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในพื้นที่จังหวัดระยองในช่วง Green Season ผ่านกีฬาโต้คลื่น และยังเป็นการส่งเสริมให้หาดแม่รำพึงนั้นเป็นที่รู้จักในฐานะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงกีฬา สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของหาดแม่รำพึง และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยว ตลอดทั้งกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดระยองอีกด้วยค่ะ